น้องพลอยมีแฟนยังจ๊ะ
ยังค่ะ
ยังเหรอจริงเปล่า
จริง
พี่ขอน้องพลอยเป็นแฟนได้ป่ะจ๊ะ
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สวัสดีครับนี่รายการเกมออนไลน์ทีวีนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันที่18โอ้ตีหนึ่งนะครับผม วันนี้ ผมจะมาขอน้องพลอย เป็นแฟนกัน นะครับผมเป็นแฟนนะ1วันเท่านั้นนะครับผมอย่าเพิ่งคิดมาก1วันเท่านั้นนะครับผมซึ่งกิจกรรมPointBlankมีกิจกรรม คู่รักนะครับผมนี่คือกิจกรรมนี้มานานแล้วนะครับผม ก็ วันนี้ผมจะมาขอน้องพลอยเป็นแฟนนะครับผม1วัน เพื่อที่จะยืนยัน เพื่อที่จะเล่นคู่ครับผมอันนี้ก็คือมันเป็นกิจกรรมคู่รักนะครับผมสำหรับเล่นสะสม EXP ให้ครบ 40,000 รับปืนฟรีนะครับผม รับปืนฟรี AUG 3 วันนะ ว้าก็1ชิ้นนะครับผมก็ช่วยกันสะสมกับคู่รักนะครับผมเดี๋ยวผม กับน้องพลอยก็จะสะสมคนละ 20,000 เพื่อที่จะแลกก็ได้ปืนมาฟรีๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปขอน้องพลอยกันดีกว่าว่าน้องพลอยว่างหรือเปล่าน้องพลอยจ้า
คะ
อี น้องพลอยมีแฟนยังจ๊ะ
ยังค่ะ
ยังเหรอจริงเปล่า
จริง
อี พี่ขอน้องพลอยเป็นแฟนได้ป่ะจ๊ะ
ฮะ ยังไงดีอะ
วันเดียววันเดียวขอเป็นแฟนวันเดียวเล่นกิจกรรมนี่จ้ะน้องพลอยไปเล่นยังจ้ะกิจกรรมPointBlank อะจ้ะ
อ๋ออ๋อได้ค่ะได้ได้
ยังเลย
กิจกรรม PointBlank อะจ้ะคือคู่โสดอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อักไอ้นี่เลยนะอัก เราช็อกโกแลต3วันเลยนะแค่น้องพลอยกับพี่อะ ปั๊มกันคนละ 20,000 คนละหมายถึงปั๊มในการยิงไง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
ได้
อ๋อ
20,000คนละ2เอ้ยพูดผิดคนละ 20,000 EXP อ่ะจะได้ปืนให้ครบ 40,000
อ๋อ
โอเคจ้าน้องพลอยส่ง ID มาเลยนะจ๊ะ โอเคครับผมวิธีชวนคู่รักนะผมหรือแฟนกูหรือถ้าดูโอโสดอย่างผมก็นี่ครับชวนน้องพลอยนะครับเพียงแค่ กรอก URL ของ สมาชิกเข้าไปนะครับผมปึ๊บยืนยันเท่านี้ผมส่งคำเชิญเข้าทีมสำเร็จนะครับโอเคกดตกลงเลย แล้วก็ กดยืนยันไปแล้วเนี่ย URL นี้ถูกเชิญเข้าร่วมทีมแล้วอ๋อโอเคครับผมถูกเชิญไปแล้วผมที่เหลือก็รอทางฝ่ายนู้นตอบรับนะ โอเคครับผมนะเมื่อน้องพลอยตอบรับแล้วก็จะมีชื่อฝ่ายตรงข้าม ชื่อดูโอเรานะผมกับเรานะก็มี URL กับชื่อในเกมนะครับแล้วก็ EXP ที่แต่ละคนสะสมนะครับผม ซึ่งสามารถทำกับเพื่อนก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องคู่รักก็ได้นะ ทำแลกปืนนะครับผมทำเป็นคู่ปกติตอนนั้นกิจกรรมล่าสุดมันมี4คู่จ้ะอันนี้มี2นะผมเป็นคู่รักดูโอกัน นะ โอเคครับผมตอนนี้ น้องพลอยจ้าเดี๋ยวเราพี่ขอน้องพลอยเป็นแฟนแล้วนะจ้า1 วันเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเราไป
หนึ่งวัน
กินขนมกันหน่อยดีไหมจ๊ะ กินไอติมอุ่นนะจ๊ะไปเปล่า
ไปไม่เป็น
เงียบเลย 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 โอเคเจอกัน ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม